กำลังของจิตดีทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นค่ะ อันเนี้ย มีอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งก็เหมือนกับว่า เขาดีนะอะไรเขาก็ดีเขาก็ แต่ว่าเชื่อเถอะ ให้กลับไป มั่นใจตัวเองและพยายามที่ไม่แสดงออก มากๆปฏิบัติมากๆก็หมายความว่าปฏิบัติยังไงให้มากๆปฏิบัติกับจิตกับใจตัวเองให้นิ่งมากๆให้ศรัทธาตัวเองมากๆให้อยู่กับใจตัวเองมากๆให้ดูว่าปฏิบัติ เหมือนกับ ปฏิบัติกับสังคมภายนอกเนี่ย ให้น้อยลงเหมือนกับว่า เราไม่สอนคนอื่นด้วยคำพูดแต่เราสอนคนอื่นด้วยการกระทำให้เขาดูเลยว่า อย่างเรื่องครอบครัวเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยเราก็ทำให้ดูเลยว่า เราโอเคเราไม่ได้มีปัญหาอะไรถึงครอบครัวจะเป็นยังไงเราก็สตรองก็ว่าไม่หวั่นไหวไม่หวั่นไหวไม่ศรัทธาโลกภายนอกมากกว่าโลกภายใน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าการชี้แนะการบอกคนอื่นเนี่ย แล้วเมื่อมันมีโอกาสสร้างกุศลตรงนี้ สร้างทันทีเห็นรู้สึกยังไงอยากรู้สึกจะช่วยก็แนะนำทันทีพูดทันทีกระทำทันทีกุศลเกิดขึ้นทันที และอีกตัวหนึ่งก็หมายความว่าเมื่อทำไปแล้วอย่าสงสัยว่ามันดีหรือไม่ดีทำแล้วก็จบทำแล้วก็จบทำแล้วก็จบไม่เก็บมาเพราะว่าบางทำเนี่ยบางทีเราให้เขาไปวันนี้ เขายังไม่รู้เขายังไม่เข้าใจแต่เราเมื่อให้เขาไปแล้วมันอยู่ที่เขาแล้วแต่ ไม่รู้เมื่อไหร่ว่าเขาจะเอาธรรมตัวนั้นไปใช้ ต้องเข้าใจเหมือนเราแนะเขาแล้วเราพูดเขาแล้วเราให้โอกาส สิ่งดีๆให้เขาไปแล้วแต่เขายังไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องคิดมากแต่สักวันหนึ่งธรรมที่เราให้วันนี้มันจะเกิดผลในวันหน้าของเขาเอง การสงเคราะห์เนี่ยการสงเคราะห์ธรรมะสภาวะธรรมเนี่ย ไม่ต้องเลือกที่เลือกการเวลามันจะรู้ด้วยกฎของธรรมชาติกฎของจิตใจเมื่อเรามีเมตตาเมตตาเราจะทำหน้าที่ก็ปล่อยเขาไปไม่ต้องคิด เพราะวันนี้เขาอาจจะไม่พอใจเราเพราะเขายังไม่เข้าใจแต่สักวันหนึ่งเมื่อจิตเขามีปัญหาเมื่อความรู้สึกเขามีปัญหาเขามีปัญหาเขาจะได้ใช้ข้อธรรมที่เราให้ เป็นอย่างนั้น
หนูกลัว คือหนูเป็นคนกลัวหนู คืออย่างคนเนี้ยหนูอยากพูดว่าเออให้สภาวะธรรมเขานะแต่หนูกลัว กลัววิบากกรรมเขาจะมา
อ๋อเราพูดแล้วจบไม่คิดต่อ
อืม
ถ้าเราคิดต่อนั้นติดกรรมแน่เพราะเขาไม่ได้มาเราไม่ได้ติดกรรมกับเขาเขาไม่ได้เอากรรมอะไรให้เราแต่เราติดกรรมเพราะว่าเรามัวแต่ยูเทิร์น
อ๋อ อ๋อ
กังวลก็คือคำว่ากังวลไม่ยูเทิร์น
จบ จบก็คือจบ เธอไม่โอเคนะเธอต้องทำอย่างนี้พูดแล้วเขาทำหรือไม่ทำก็เรื่องของเขาเราได้ส่งเคราะห์เขาแล้วเราได้แนะนำแล้วเราบอกทางเขาแล้ว โอเคเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วจบ แต่เขาจะทำเป็นยังไงเขาจะยังไงนั่นเรื่องของเขา
อืม
กรรมมันก็ไม่อยู่กับเรา
อ๋อ
เพราะเราให้แล้วทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วมั่นใจตัวเองศรัทธาตนเอง ว่าตัวเองไม่ได้ก่อกรรมอะไรกับเขาเขาจะมาก่อกรรมอะไรกับเรา
อืม
เพราะเราให้สงเคราะห์แล้วก็คือจบ
เราห้ามพูดต่อ
อ๋อ
เขาจะไม่กล้าถ้าบอกว่าถ้าม้าไม่อยู่ด้วยเขาจะไม่เห็นใครเขาก็จะไม่กล้าที่จะ
คื
อะไรกับใคร
อสิ่งตัวอีกตัวหนึ่งน่ะที่จะสอนคนอื่นได้ จะพูดกับคนอื่นได้ตัวเราอ่ะบางทีเป็นแบบอย่างก่อน เราต้องทำได้จริงๆเราต้องรู้สึกได้จริงๆแล้วเราไม่พูดอะไรให้มันสเปะสปะ เหมือนกับว่า ให้เขาเห็นศรัทธาในตัวเราเขาให้เขาเกิดศรัทธาในตัวเราเวลาเขาเกิดศรัทธาแล้วเราพูดอะไรเข้าไปเนี่ยเขาไม่แย้ง เขาหนึ่งเขาไม่แย้งสองเขาไม่เถียงแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกับว่า เขาฟังแล้วเขาก็เก็บไปคิดได้ เพราะว่าเขาเห็นเราทำจริง เขาเห็นเราเหมือนกับคนน่าศรัทธาน่าเชื่อถือ คือเราไม่หล่อแหละอย่างที่ม้าบอกยงยุทธอยู่เสมอว่าอย่าไปแซวคนอื่นเขาอย่าไปตำหนิคนอื่นเขาอย่าไปพูดพล่อยกับคนอื่นเขาด้วยสาเหตุที่ว่า
ครับ
เขาเนี่ย จะมองว่าเราเป็นคนไม่น่าศรัทธา
จะพยายามมาจะได้ครับ
มันบางทียงยุทธไม่ได้มีอะไรนะแต่ยงยุทธเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับว่า มันคือ ไม่จริงจังอ่ะไม่จริงจังแล้วก็ ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังเนี่ยเวลาพูดอ่ะ ไม่จริงจังไม่คิดหน้าไม่คิดหลังแต่มันไม่งามกับเราคนอื่นเขาไม่คิดอะไรกับเราแต่มันไม่งามกับตัวเราพอมันไม่งามกับตัวเราเราก็ไม่มีความงามที่จะให้เขาศรัทธา ตัวนี้
อืม
โอเคมากนะ
ครับ
ตัวนี้เราต้องทำให้ได้ เราต้องสร้างความงามให้ตัวเราเมื่อความงามให้ตัวเราเขาเห็นเขาก็ศรัทธาความงามของเราความงามของเราที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ภูมิใจที่ว่าเรายังมีความงามเกิดความมั่นใจในตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น พูดน้อยๆต่อยหนักๆพักดีกับใจตัวเองอย่าให้ใจตัวเองเนี่ยมันขาดศรัทธากับตัวเอง
อืม
แต่ที่เขาว่าหนูอะมะหมายว่าเราอยู่ทางโลกไม่เป็นเราเข้าสังคมไม่ค่อยเป็น ที่เรา ชีวิตเราเป็นแบบเนี้ยคือเราเป็นไม่รู้ทันเหลี่ยมคน เราซื่อจนเราไม่รู้เล่ห์เหลี่ยมคนเขาก็ว่าเราว่า
เราเป็นแบบนี้มันเสียหายอะไร
อือฮึ
แล้วเขาเดือดร้อนอะไร กับเราเข้าใจไหมก็อย่างที่บอกกับคนคนนี้เหมือนกันบอกว่าเราเป็นแบบนี้เราต้องอยู่กับความจริงของเราแล้วเราไปเอาความจริงของคนอื่นมาใช้อ่ะมันไม่ใช่ของเราเราใช้ได้เหรอ
อืม
และความจริงของคนคนนั้น แต่ความจริงของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เราซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของเราที่เราเป็นแบบนี้คนซื่อๆแบบเนี้ย เราเป็นแบบนี้มันอาจจะไม่เหมาะกับ คนในโลกแต่เราไม่สามารถที่จะ ฝืนนิสัยให้ไปทำแบบนั้นได้ แล้วเราไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเราว่าเราเป็นแบบนี้แต่เราไปสร้างอารมณ์อีกอย่างไปเฟกอีกตัวหนึ่งอย่างขึ้นมาเพื่ออยู่ในสังคมได้
ใช่หนูอยู่ไม่ได้
มันไม่ใช่ก็อย่าไปทำเมื่อทำแล้วมันเป็นของปลอมมันไม่ใช่ของเราแท้ๆมันไม่คงทนหรอก
อืม
มันไม่คงทน
คือ เหมือนว่าเราอยู่ในสังคมอ่ะ อย่างเราอยู่กับคนเนี้ยคนนี้เป็นยังไงเราควรจะพูดกับเขาแบบไหนคือเราเป็นคนตรงไงเราเวลาเราพูดเลยแต่เขาว่าเราอ่ะพูดไม่ถูก คือพูดกับเขาอ่ะเขาแบบคิด กับทางเราไม่
คือวัน
โอเค
ก็บอกแล้วว่าเราสงเคราะห์เขาไปแล้วเราทำดีที่สุดแล้วโอเคจบแต่สิ่งที่เราจะไปคิดต่อว่าเขาคิดยังไงนั่นเขายังไม่ได้ใช้ตรงนั้นแต่สักวันหนึ่งสิ่งที่เราให้เขาอ่ะเขาจะต้อง กำลังของจิตดีทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นค่ะ อันเนี้ย มีอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งก็เหมือนกับว่า เขาดีนะอะไรเขาก็ดีเขาก็ แต่ว่าเชื่อเถอะ ให้กลับไป มั่นใจตัวเองและพยายามที่ไม่แสดงออก มากๆปฏิบัติมากๆก็หมายความว่าปฏิบัติยังไงให้มากๆปฏิบัติกับจิตกับใจตัวเองให้นิ่งมากๆให้ศรัทธาตัวเองมากๆให้อยู่กับใจตัวเองมากๆให้ดูว่าปฏิบัติ เหมือนกับ ปฏิบัติกับสังคมภายนอกเนี่ย ให้น้อยลงเหมือนกับว่า เราไม่สอนคนอื่นด้วยคำพูดแต่เราสอนคนอื่นด้วยการกระทำให้เขาดูเลยว่า
อืม
อย่างเรื่องครอบครัวเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยเราก็ทำให้ดูเลยว่า เราโอเคเราไม่ได้มีปัญหาอะไรถึงครอบครัวจะเป็นยังไงเราก็สตรองก็ว่าไม่หวั่นไหวไม่หวั่นไหวไม่ศรัทธาโลกภายนอกมากกว่าโลกภายใน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าการชี้แนะการบอกคนอื่นเนี่ย แล้วเมื่อมันมีโอกาสสร้างกุศลตรงนี้ สร้างทันทีเห็นรู้สึกยังไงอยากรู้สึกจะช่วยก็แนะนำทันทีพูดทันทีกระทำทันทีกุศลเกิดขึ้นทันที และอีกตัวหนึ่งก็หมายความว่าเมื่อทำไปแล้วอย่าสงสัยว่ามันดีหรือไม่ดีทำแล้วก็จบทำแล้วก็จบทำแล้วก็จบไม่เก็บมาเพราะว่าบางทำเนี่ยบางทีเราให้เขาไปวันนี้ เขายังไม่รู้เขายังไม่เข้าใจแต่เราเมื่อให้เขาไปแล้วมันอยู่ที่เขาแล้วแต่ ไม่รู้เมื่อไหร่ว่าเขาจะเอาทำ